สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมังกรและลัคนามังกรสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรงด้านล่างนะครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษในเดือนตุลาคมเริ่มต้นแต่วันที่1ถึงวันที่15ตุลาคมวันที่15ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษเหลือเวลาอีกแค่3วันเท่านั้น ก็รีบแอดไลน์ ID มาถามค่าครูกันเลยครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดกลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนาสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตาคือ EP นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าซีรีส์นี้จะมีอยู่3 EP แต่ผมไม่ได้ลงติดกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อจากราศีมังกรเนี่ยจะเป็นรายเดือนเนี่ยเข้ามาแทรกนะครับแล้ว EP ที่2ก็จะต่อไปแล้วก็ EP ที่3ก็ไปเรื่อยเนาะเอาเป็นว่าไม่ได้ลงต่อกันนะครับแต่ว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกอย่างสำคัญกับตัวคุณหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น EP 1 EP 2 EP 3 EP แรกคือสิ่งที่ได้เร็วสิ่ง EP ที่2คือสิ่งที่มั่นคงเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่ได้เร็วหมายความว่าเราคิดเราทำ เราคิดเราตัดสินใจเราทำใช่ไหมครับผลออกมาคือความมั่นคง EP ที่2คือช้าแต่มั่นคงหมายถึงสิ่งที่เราเก็บสะสมสิ่งที่เราทำมาแล้วมันได้ผลนะครับแล้วก็สิ่งที่จะอยู่ยั่งยืนถาวรกับตัวเราเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่ามันคืออะไร อะไรที่ได้เร็วอะไรที่มั่นคงต่อไปตัวที่3คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงบ่อยหมายถึงคุณต้องใส่ใจมันดูแลมันหน่อยเพราะว่าทุกอย่างสำคัญกับตัวเราเช่นสมมติว่าถ้าเป็นอันที่3คือการเปลี่ยนแปลงบ่อยสมมติเราไปการงานการเงินความรักไปตกอ่ะความรักเราอยากมีคู่หลายคนไหมครับหมายความว่า ไปแบบเดียวแล้วมันก็ไม่สมหวังคือจบกันไม่ดีแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่ตลอดอ่ะคือมันไม่ได้คนคือเหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่ทำให้เราต้องเสียใจอยู่หลายรอบเพราะเราไม่ตระหนักกับมันเห็นไหมครับแต่ถ้าเผื่อมันเป็นเรื่องการเงินอ่ะแล้วทำเดี๋ยวได้บ้างเดี๋ยวไม่ได้บ้างแล้วเมื่อไหร่จะรวยสักทีอ่ะ อยากรวยเร็วหรืออยากรวยช้าถูกไหมครับแล้วก็ต้องใส่ใจกับมันเห็นไหมครับการงานอ่ะต้องเปลี่ยนอยู่บ่อยๆทำนี่ได้แค่ปีเดียวกับต้องเปลี่ยนปีนึงก็ต้องเปลี่ยน2ปีก็ต้องเปลี่ยนแล้วเมื่อไหร่มันจะมั่นคงสักทีเราก็ต้องเปลี่ยนตลอดถูกไหมครับเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่มันไม่มั่นคงสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจดูแล พัฒนา เขาเรียกอะไรการเปลี่ยนแปลงการทำให้แก้ไขปรับปรุงพัฒนาขึ้นเพื่อให้มันดีถูกไหมครับดังนั้นเราก็ต้องใส่ใจกับจุดสุดท้ายเห็นไหมครับสำคัญทุกเรื่องเรื่องที่มันจะประกอบเป็นร่างเป็นตัวเราเนี่ยเป็นวาสนาเราเนี่ยมันก็ต้องมาได้ทุกๆด้าน เราจะรวยต้องรวยได้ครบทุกด้านหมายความว่ามันต้องส่งเสริมทุกด้านมันถึงรวยถ้ามันไม่ส่งเสริมทุกด้านบางทีมันอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีมันก็ไม่ถึงที่สุด ความรวยรออยู่ตรงหน้าเนี่ยแต่เราคว้าไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพายเรือวนในอ่างนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าสำคัญกับเราทุกอย่างดังนั้นเราต้องติดตามทั้ง3 EP ตรงเนี้ยมันเป็นแค่ภาพรวมเรียกว่า เรียกว่าอะไรดีอ่ะมันเหมือนกับคล้ายๆเป็นกรอบนะครับเนี่ยมันจะเป็นกรอบรูปสมมติว่าคนราศีมังกรเนี่ย ไม่ว่าราศีลัคนาเนี่ยสมมติว่าอันนี้คือมัสคอตตัวคุณนะครับเป็นเขาเรียกอะไรแทนตัวคุณแล้วกันแต่กรอบที่จะมาล้อมรอบมังกรเนี่ยจะต้อง match กับตัวมังกรด้วย หมายถึงว่าต้อง match กับเราไม่ใช่ว่ากรอบแค่ว่าดูดีสวยอย่างเดียวนะครับแต่มันต้องเข้ากับรูปด้วยไม่ใช่ว่า เอ้ยอันเนี้ยพอใส่กรอบดูกรอบเด่นแต่รูปด้อยไปเลยดูไม่เด่นเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับหรือไม่ก็รูปเราเด่นเด่นแต่กรอบนี่แบบ จืดชืดยังกับไม่มีอะไรอย่างเงี้ยดูมันโดดๆเกินไปดูมันไม่ค่อย จัดระเบียบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดูดีใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยกรอบมันต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา เรากำลังพูดถึง topic หมายถึงหัวข้อเช่น การงานการเงินความรักการเงินเป็นไงความรักดีไหม การเงิน การงานมั่นคงแค่ไหนอะไรเงี้ยครับมันคือ topic เนาะทีนี้ผมจะให้มันประมาณ 50% คุณดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า ผมกำลังพูดเนี่ยแค่ลัคนาคุณคุณแค่รู้ลัคนาที่แท้จริงของคุณเนี่ยคุณก็สามารถรู้ชะตาของคุณได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องดูดาวแม้แต่ดวงเดียว มันวิเศษตรงนี้แหละมันไม่ขอโทษมันพิเศษตรงนี้แหละ คนอื่นดูดวงเนี่ยมันจะต้องบอกดาวทั้งหมดเราถึงจะรู้ได้ว่าชีวิตคุณเป็นยังไงแต่นี่ก็ไม่ใช่แบบถึงว่ารู้ได้ทุกเรื่องนะเพราะว่ามันคือกรอบเท่านั้นหมายถึงว่าอะไรอย่างนี้คนส่วนใหญ่ของราศีมังกรหรือคนส่วนใหญ่ของลัคนามังกรเนี่ยจะเป็นแบบที่ผมพูด ส่วนใหญ่แต่จะมีส่วนน้อยด้วยนะไม่ใช่ว่าส่วนใหญ่คือหมายถึงทั้งหมดไม่ใช่ อย่าเหมารวมไม่มีสิ่งใดเหมารวมทุกอย่างมันจะเป็นสองด้านเสมอแต่แค่ว่ามันจะตรงนี้เยอะแต่มันจะตรงนั้นน้อยเข้าใจไหมครับเช่นราศีมังกรส่วนใหญ่เป็นคนคิดเยอะก็แปลว่าคนมีคนไม่คิดเยอะก็มีนะอย่างเช่นดาวเสาร์ไปเป็นนิดเป็นประเนี่ยเสื่อมเนี่ยก็จะเป็นคนไม่ค่อยคิดเยอะมาก คิดอยู่ แล้วคิดเยอะอยู่แต่ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับถ้าดาวเสาร์เด่นเนี่ยต่อไม่ให้ราศีมังกรก็เหอะอย่างผมเป็นคนคิดเยอะนะครับถึงไม่ใช่ลัคนามังกรหรือราศีมังกร แม่ผมเนี่ยโอ้โหอย่าให้พูดเลยคิดเยอะซะจนแบบถ้าคิดไม่ถึงที่สุดนี่ปล่อยวางไม่ได้เพราะดาวเสาร์ไปเกษตรแต่ไม่ได้เกิดราศีมังกรนะครับบางคนมังกรแต่ดาวเสาร์ไม่เด่นก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ คือคิดเยอะแต่ไม่ได้คิดเยอะมากเกินไป แต่บางคนน่ะ ไม่ได้เกิดราศีมังกรหรือลัคนามังกรแต่ดาวเสาร์เด่นก็เป็นคนคิดเยอะได้เพราะว่ามันไปออกในรูปแบบลักษณะของดาวอย่าลืมว่าราศีก็มีดาวก็มีบางทีมันไปเด่นราศีก็สามารถได้หรือบางทีดาวเด่นก็ไปทางดาวได้ก็ไม่ได้แปลว่า มังกรจะต้องเป็นคนคิดมากทั้งหมดก็ไม่ใช่นะครับเพราะบางคนคิดน้อยก็มีคิดมากก็มีราศีอื่นคิดน้อยก็มีคิดมากก็มีเห็นไหมครับ คือมันมีองค์ประกอบเยอะมันมีการยกเว้นหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายครับเอาเป็นว่าดวงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเราจะไปยึดติดว่าจะต้องอย่างนู้นจะต้องอย่างนี้จะต้องอย่างนั้นไม่ได้ไม่มีคำว่าต้องนะครับอาจารย์ผมสอนเสมอว่าโหราศาสตร์ไม่มีคำว่าต้องแต่มีคำว่าแต่หมายความว่าเป็นคนคิดเยอะแต่ก็ไม่ได้มากเกินไปขอโทษครับ อย่างเช่น action มากไปหน่อยขออภัยอย่างเช่นคิดเยอะนะแต่ก็ไม่ได้มากเกินไปหรือบางคน คิดเยอะนะแต่ก็ ปล่อยวางได้สุดท้ายอะไรแบบนี้มีคำว่าแต่แต่ไม่มีคำว่าต้องเช่น คนราศีมังกรต้องคิดมากทุกคนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เนาะเข้าใจนะทีนี้เรามาดูกันต่อที่เมื่อราศีผมให้ 50% ไม่ได้หมายถึงว่าแม่น 50% นะแบบแม่นน้อยมากไม่ใช่แต่มันหมายถึง 50% เนี่ยต้องเพิ่มอีก 50% ที่จะต้องดูเพิ่มเติมด้วยอันเนี้ยแค่ราศีอย่างเดียวนะให้ 50% แล้วอีก 50% เนี่ยต้องแบ่งเป็นอย่างละ 10% 5 หัวข้อหมายถึงว่า5หัวข้อนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะได้ดีดีจริงหรือดีไม่จริง ได้จริงหรือได้ไม่จริงเสียเสียจริงหรือเสียไม่จริงนะครับมันจะมี5ตัวนี้จะเป็นตัวบอกแต่ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะแม่นยำ 100% นะครับเช่นคนราศีมังกรเป็นคนคิดเยอะ เขาบอกแค่นี้แต่คนมังกรไม่ได้ทุกคนที่จะคิดเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่คิดเยอะส่วนน้อยคิดน้อยนะครับ ที่เรามาดูกัน5เรื่องสำคัญมีอะไรบ้างอันดับแรกก็ไปดูพื้นดวงชะตาดวงดาวสถิตดวงดาวสถิตเนี่ยจะเป็นตัวร้อยเรียงเรื่องราวคือเช่นสมมติว่ากรรมสถิตเรือนภพวินาศก็หมายความว่ากรรมวินาศเนาะกรรมวินาศหมายถึงกรรมะคือการงานสถิตในภพเรือนวินาศแปลว่าสิ่งที่มันเสื่อมสลายแปลว่าการงานคุณมีความถ้าด้านเสียนะแปลว่าคุณมักจะมีการงานที่ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลง มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยคือหมายถึง อาจจะตกงานบ่อยเปลี่ยนแปลงบ่อยงานไม่ค่อยเสถียรงานเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่าเล่นอย่าง ทำปีนึงอะไม่พอใจออกทำ2ปีอะอยู่ไม่ได้อะเปลี่ยนอีก1ปีอะเปลี่ยนอีกละอย่างเงี้ยคือมันต้องเปลี่ยนตลอดเพราะว่าวินาศแปลว่าเสื่อมสลายดังนั้นเนี่ยกรรมวินาศคือความสั่นคลอนในเรื่องการงานแต่วิด้านดีก็มีนะด้านดีหมายถึงกรรมวินาศก็คือทำกับคนต่างถิ่นแดนไกลหมายถึงทำแต่คนต่างชาติต่างถิ่นหรือจะไปต่างประเทศหรือจะหมายถึงออนไลน์ก็ได้อันนี้คือตัวแก้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าทำถูกทางมันก็จะไปได้ดีแต่ถ้าทำผิดทางมันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนอย่างนั้นน่ะวนพายเรือในอ่างเนี่ยไม่สำเร็จ success สักทีเรื่องการงานเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เข้าใจหรือยังนี่คือดวงดาวเป็นตัวร้อยเรียงเรื่องราวให้ฟังว่ามันเชื่อมกันยังไงก็สำคัญนะต่อไปตัวที่2นะครับก็คือตำแหน่งมาตรฐานของดวงดาวคำว่าตำแหน่งมาตรฐานเราจะพูดเสมอในรายเดือนพยากรณ์รายเดือนก็คืออุดเกษตรมหาจักรประนิต อุดเกษตรประนิตมหาจักรราชาโชคจุลจักรเทวีโชคพวกนี้ครับอันเนี้ยเราจะพูด3อย่างเนี้ยราศีจักรดวงดาวสถิตแล้วก็ มาตรฐานดวงดาวอันนี้เราจะพูดทั้งหมดเนี่ยอยู่ในรายเดือนนะครับแต่ คือดูได้แค่นี้ก็ดูก็คือถือว่าแม่นยำระดับหนึ่งแต่ไม่มีรายละเอียดแต่รายละเอียดจะอยู่ที่เพิ่มอีก3ตัวแต่ถ้ายิ่งพยากรณ์มากยิ่งเอาหลักเข้ามามากก็มีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็มีความละเอียดมากขึ้นถ้าเผื่อถูกทางเช่น ตัวที่3ก็คือนวางจักร นวางจักรหมายถึงออกฤทธิ์ตั้งแต่30ถึง60ปีนะครับคือพูดง่ายๆว่าเราจบอายุประมาณ22ถึง25โดยประมาณนะครับเราทำงานแค่5ปีราศีจักรออกฤทธิ์แค่ทำงาน5ปีสมมติเราเห็นว่าอุ้ยดาวประจำตัวเป็นเกษตรกุมรักดีมากเลยมีดาวอังคารเป็น มีดาวอังคารเป็นอุดด้วยนะอย่างเงี้ยครับโอ้ยมีทั้งอุดทั้งเกษตรเนี้ยมีราชาโชคอภหัสเป็นราชาโชคด้วยดูดีมากเลยมี3ดวง แต่พอไปนวางปุ๊บ ไอ้ดาวเสาร์ดาวอังคารดาว อังคารดาวพฤหัส เสื่อมหมดเลยอันนึงไม่มีตำแหน่งอันนึงได้ประอันนึงได้นิดอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า คุณเรียนเนี่ยคุณเก่งมากเลยคุณชำนาญทุกเรื่องเลยแต่พอเวลาไปสู่การทำงานช่วงเต็มหมายถึงหลังจากอายุ30เป็นต้นไปจนถึง60อ่ะมันเสื่อมลงอย่างเช่นคุณเป็นคนเก่งเลขคณิตมากๆตอนเรียนเนี่ยแต่พอไปทำงานไปใช้แรงงาน ไม่ได้ใช้ในการคำนวณเลยดังนั้นเนี่ยพอผ่านไป10ปีคุณเริ่มจำอะไรไม่ได้ละ เฮ้ยคือก็คิดเลขได้แต่หมายถึงแค่ทอนตังค์อ่ะแต่ให้คิดเป็นหลักคณิตศาสตร์อ่ะไม่รู้แล้ว จำไม่ได้เข้าหม้อเข้าไหไปหมดละหรือไม่ก็คืนอาจารย์ไปหมดละ อ่ะเห็นไหมครับมันเสื่อมลงและถามว่าเวลาวันหนึ่งจะต้องใช้อ่ะ มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมเนี่ยตรงข้ามนะในราศีจักรเนี่ยไม่ค่อยดีแต่พอเป็นนวางจักรโอ้โหเลิศประเสริฐศรีเลยคือหมายถึงว่าดีมากเลยจากที่ แต่โอเคเกษตรเคยมีแต่มันไม่มีในนวางแต่ว่า มันไม่มีประไม่มีนิดข้อดีคือมันไม่มีประไม่มีนิดเลยสักดวงอันนี้คือดีมากเพราะว่า มันไม่มีตำแหน่งไหนเสื่อมลงแต่มีแต่ดีขึ้นเช่นผมไม่มี ในราศีจักรผมไม่มีราชาโชคคือหมายถึงมีมหาจักรเหนื่อยวิ่งเต้นแต่ไม่ได้ง่ายได้ยากเพราะว่า ก็เกินจริงๆอ่ะชีวิตเนี่ยทำแล้วได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่พอในนวางเนี่ยมันเป็นราชาโชคนะครับมันมีราชาโชคก็ถือว่าดีขึ้นแล้วก็มีองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์สิ่งต่อมาคือตัวที่4องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์และวรโคตนวางนะครับสิ่งเหล่านี้3ตัวนี้มันจะหมายถึงความยืดยาวถาวรสถาผลหมายถึงว่าหลังจากการทำงานวัย30ขึ้นไปเนี่ยมันจะยืดยาวดีไปถาวรเลยครับเนี่ยใครมีองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์และวรโคตนวังนะครับอันนี้จะเป็นตัวลบล้างได้ด้วย ถ้ามันไปร้ายในเรือนนั้นพอดีลบล้างไปก็ถือว่าคุณจะพลิกฐานะได้เลยนะครับ สิ่งใดที่ถูกเหมือนกับต้องคำสาปไว้อะว่าฉันเกิดมาฉันไม่ success นะตอนแรกๆอะชีวิตใบแรกฉันทำอะไรก็ล้มเหลวไม่ได้ดีเลย แต่พอวัย30ขึ้นไปกับเฮ้ยทำได้เฮ้ยชีวิตพลิกเปลี่ยนผันแปรไปอีกด้านหนึ่งเลยเนี่ยเพราะวรโคตนวังเพราะว่าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เป็นตัวช่วยแต่วงเล็บลัคนานะครับไม่ใช่ราศีราศีไม่มีเกณฑ์นะครับไม่มีตัวช่วยเนาะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจสุดท้ายนะครับก็คือตรียังจักรตรียังจักรไม่มีใครใช้ครับ ส่วนคืนช้อยน้อยมากมันก็คือพิษทั้ง3รูปแบบก็คือพิษคุดพิษนาคพิษสุนัขนะครับแต่ไม่ได้มีแค่3พิษนะเพราะ3พิษเนี่ยมันจะกระจายทั้งราศีจักรเลยครับทุกคนต้องมีการติดพิษบ้างแหละไม่มากก็น้อยนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าติดพิษอย่างผมอะติดพิษหนึ่งแต่มีวรโคตรนวังช่วยก็ถือว่าลบล้างไปนะครับเนี่ยเห็นไหมมันสัมพันธ์กันนะตรียังกับ คือโชคดีที่วรโคตรนวังผมได้3จักรเลยบางคนจะได้แค่2จักรคือราศีจักรและก็นวังจักรแต่ไม่ได้ตรียังดังนั้นจะไม่ได้แก้พิษนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังถ้าใครไม่ได้โผล่ทั้ง3ตรียังเหมือนผมอ่ะผมคือโชคดีมากเกาะเกษตรแท้เลยก็คือได้3ตรียังไม่ว่าผูกแบบไหนสุริยาต นะหรือไม่ก็ลาฮิลียังไงก็ได้อันนี้คือโชคดีแต่บางคนไม่ได้ครับหมายถึงว่าได้แค่2แต่ไม่ได้แก้พิษเลยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังพิษเนี่ยส่วนมากจะเป็นใช้ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องของ การเจ็บป่วยนะครับถ้าไม่ช่วยเนี่ยก็จะลำบากแต่ตัวผมขนาดช่วยนะก็ยังป่วยเป็นไทรอยด์เลยแต่โชคดีที่มันป่วยไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอ่ะ โอเคทีนี้กลับมา เนี่ย13นาทีละทีนี้กลับมา เรามาดูสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตาของคนมังกรอันดับแรกคือตัวตนคุณนั่นแหละ จุดราศีมังกรและลัคนามังกรทางขวามือเนาะอยู่ตรงนี้ขออภัยถ้ามันเล็กนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกราฟิกเก่าทีนี้เรามาดูก่อนว่าสิ่งที่ได้เร็วคือตัวตนอะไรคือตัวตนเราได้เร็วหมายความว่าถ้าเป็นลัคนานะจะหมายถึงสิ่งแวดล้อมที่ได้เร็วคือหมายถึงเราล้อมไปกับแวดล้อมเนี่ยได้ดีหมายถึงแวดล้อมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราที่มีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆเช่น ตนุหมายถึงความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำมักจะรวดเร็วแต่ มันขัดแย้งกับคนมังกรนะเมษกรกฎตุลเนี่ยอันนี้เร็วจริงแต่คนมังกรไม่ใช่เร็วอย่างที่คิด เป็นคนคิดไวจริงแต่บางคนทำช้าเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวช้าดาวเจ้าเรือนของคุณตนุรักษ์เนี่ยต้องเอามาร่วมด้วยนะไม่ใช่ว่าได้รวดเร็วแล้วทุกอย่างจะเร็วหมดไม่ใช่คนมังกรคนคิดเร็วจริงแต่เป็นคนที่ไม่ทำ คือทำไมรู้ไหม คิดให้มัน ตกผลึกคิดให้มันแบบเฮ้ยมันต้องปลอดภัยขี้ระแวงพูดง่ายๆคนมังกรเป็นคนขี้ระแวงกลัวว่ามันจะมีปัญหากลางคันกลัวว่ากลัวว่ากลัวกลัวกลัว ก็เลยไม่ได้ทำสักทีคิดได้แล้วตั้งนมตั้งนานคิดพร้อมคนอื่นเขาโดยไม่ดีคิดก่อนด้วยแต่ทำช้ากว่าเพื่อนก็จะได้คือชีวิตคุณทำไมได้ช้า ถามตัวเองครับ คิดแล้วไม่ลงมือทำจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ด่านะแต่มันเป็นในดวงชะตาจริงๆมันเป็นแบบนี้ คือโบราณอาจารย์เขาพูดกันหมดเลยว่าคนมังกรเนี่ย คิดแต่ไม่ทำมันก็เลยสำเร็จยากช้าก็ตามนั้นนะครับแต่คุณมักจะมั่นคงนะหมายความว่า สิ่งใดที่ถ้าคุณทำทันน่ะ มันได้ผลปุ๊บมันจะยั่งยืนถาวรไปเลยอันนี้คือข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียคือช้าหมายถึงได้ดีช้าทำอะไรช้า ได้ทีหลังชาวบ้านก็ต้องยอมรับเพราะคุณเป็นคนคิดเยอะเป็นคนระเบียบจัดเป็นคนที่ทำอะไรต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับข้ามขั้นไม่เป็นนะครับ นั่นแหละมันก็ตามนั้นนะ ก็เอาเป็นว่าได้ดีมั่นคง ช้ากว่าชาวบ้านหน่อยก็แค่นั้นแหละจบเนาะทีนี้เรามาดูต่อไปความมั่นคงถ้าคุณคิดเร็วแล้วคุณทำเร็วนะคุณจะมั่นคงได้เร็วมากความมั่นคงมารอคุณแล้วแต่คุณไม่เอา คุณช้าดังนั้นวิธีการแก้คิดให้รอบคอบจำเป็นต้องรอบคอบแต่อย่านานอย่าพิลีพิไลนะครับคนมังกรไม่ได้เป็นคนลังเลด้วยนะคนราศีกันกับราศีมิถุนเนี่ย ธนูมีนเนี่ยสี่ราศีเนี่ยเป็นคนคิดเยอะ แต่ไม่ใช่คนลังเลไม่ได้คิดเยอะ คิดแล้วตัดสินใจแล้วนะ บางทีทำไปแล้วด้วยซ้ำ กลับมานั่งทบทวนเอ๊ะฉันทำดีหรือเปล่าโอ๊ยเดี๋ยวไปแก้ใหม่อย่างเงี้ยคือเหมือนกับลังเลลวนเลนะครับก็เลยทำให้ได้ดียากเหมือนกันแต่ ของคนมังกรไม่ใช่ไงไม่ได้ลังเลลวนเลแต่คิดเยอะตัดสินใจช้าก็เลยทำให้ความสำเร็จเนี่ยมันรอเก้อนะครับรออยู่ตั้งนานเธอไม่มาสักทีนะอะไรเงี้ยถ้าคุณคิดเร็วทำเร็วมันก็จะได้เร็วความมั่นคงจะมาไว พันธุแปลว่าอสังหาคนมังกรมักจะมีอสังหานะครับ มักจะได้ คล้ายๆกับมรดกอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เป็นคนที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับอสังหาเพราะคุณเป็นคนชอบ safe zone ความมั่นคง comfort zone พวกนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับอสังหาเพราะมันหมายถึงการมั่นคงเนาะต่อไปนะครับก็คือ ปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครอง เอาเป็นหุ้นส่วนคู่ครองนั่นแหละแต่ว่าเอาเป็นมันมีหลายอย่างแต่เอาไปว่าคู่ครองอย่างเดียวแล้วกันคู่ครองสิ่งที่ได้เร็วแปลว่าคนมังกรมักมีคู่ไวแต่ดีไม่ดีไม่ได้การันตีนะครับสิ่งที่จะบอกว่าดีหรือไม่ดีไปดู5เรื่องสำคัญที่ผมบอกท้ายก็คือดวงดาวสถิตองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ อะไรนะ นวาง ดาวสถิตแล้วก็ตรียางเนี่ยไปดูนะครับว่ามันได้จริงไหม นะครับดีจริงหรือเปล่าได้เร็วแต่ดีไหมได้ของดีหรือเปล่าหรือว่ารีบเกินไปไปคว้าเอาไม่ดีมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับอันนี้ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนที่มักจะได้ไวพวกราศีต้นธาตุเนี่ย ตัดสินใจไวเร็วสำเร็จ ง่ายแต่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะมันล้มลุกคลุกคลานมาก่อนที่มันจะสำเร็จครับ พูดง่ายๆว่า เหมือน เหมือนหนุมานคลุกฝุ่นนะครับ หนุมานนี่ยุกยิกยุกยิกเนาะก็เหมือนลิงอะครับก็หมายถึงว่าความลุกลี้ลุกลนน่ะแต่พอมันไปคลุกฝุ่นนะครับมันก็ตลบอบอวนไปหมดเลยก็คือเหมือนกับดูไม่จืดเลยอะอะไรแบบนี้คือแบบว่า โอเคเห็นว่าสำเร็จเร็วกว่าชาวบ้านนะแต่มันก็ผ่านการผิดพลาดผิดหวังมาเยอะ ดังนั้นเนี่ย จะดีกว่าไหมคิดให้ดีก่อนแต่คนมังกรโอเคมันแก้แล้วแหละแต่ว่าเลือกให้ดีแล้วกันเพราะว่าบางทีคู่ครองเนี่ยจะให้คุณเนี่ย ลดอิสรภาพลงนะครับอย่าลืมนะการมีคู่ครองไวเนี่ยการโสดใช้ชีวิตโสดไม่เขาเรียกว่ายังไม่คุ้มค่าครับมีคู่เร็วปุ๊บ จะไปไหนก็ต้องเกรงใจแฟนนะครับ จะออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนก็ต้องเกรงใจแฟนดึกดื่นแล้วแต่ก่อนเคยกลับเช้าเดี๋ยวนี้กลับเช้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวเที่ยงเลยเที่ยงคืนไปแล้วเดี๋ยวแฟนโกรธต้องกลับเร็วเนี่ยสูญเสียอิสรภาพก็มีนะครับ ระวังต่อไปแลกอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่ง ต่อไปกัมมะครับการงานคนมังกรมักจะได้งานไวมักจะทำงานไวกว่าชาวบ้านความมั่นคงมันจึงได้เร็วไงคนมังกรเนี่ยตัดสินใจช้าแต่ถ้าเวลาทำเนี่ยก็ช้าคือตัดสินใจช้าทำช้าแต่ถ้าได้ทำแล้วมันเร็วเพราะมันเป็นระบบไง มันก็จะเคลียร์มันก็จะไวคือช้านะแต่เวลาขั้นตอนทำเนี่ยมันเร็วหมายความว่าคุณคือคนมีแบบแผนเนี่ยมันมักจะไปได้คล่องมันมักจะมีสะดุดอะไรแป๊บนึงเข้าไปแก้ปุ๊บมันก็ได้ละแต่บางคนเนี่ยลองผิดลองถูกเหมือนคนราศีเมษเนี่ยไม่สนใจอะไรเลยระบบระเบียบอะไรฉันไม่รู้เรื่อง ทำเถอะขอฉันทำก่อนทำไปไปติดขัดก็แก้นั่งจมอยู่นั่นน่ะแต่คนมังกรเนี่ยวางระบบไว้ดีถึงช้าแต่เวลาทำมันเร็วเหมือนกับระบบโรงงานนี่ครับ ทำใหญ่ทำเยอะแต่มันเสร็จเร็วอ่ะอย่างเช่นเปิดมัน24ชั่วโมงทำมันตลอดเลยอ่ะล็อตเป็นล้าน อย่างเช่นผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปล้านซองอย่างเงี้ย ทำไม่กี่วันก็เสร็จละแต่เป็นราศีเมษโอ้โหมันเมื่อไหร่มันจะได้ก็ไม่รู้เพราะว่ามันลองผิดลองถูกเครื่องจักรตันอ้าวทำไงล่ะ อันนี้หมดอันนี้หมดไม่ได้วางแผนไงก็ต้องนั่งแก้ก็กว่าจะสำเร็จเนี่ยมังกรก็เลยเร็วตัดสินใจช้านะทำระบบ ก็มีด้านดีด้านเสียก็ไป balance มันดีๆแล้วกันนะครับการงานก็เลยได้เร็วความมั่นคงก็เลยได้ไว จำไว้นะครับมันจะเป็นระบบแบบนี้คิดมีหุ้นส่วนมีคนมาช่วยคิดเขาเรียกว่าเหมือนกับกุนซือครับ มาทำเร็วมันก็ได้ผลที่เร็วเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันเขาเรียกว่าสี่ทวารเรียกว่าราศีที่เป็นเกณฑ์ลัคนานั่นเองครับนี่คือ จุดพีคไคลแม็กซ์นะครับก็คือตรงนี้คือตัวตนที่แท้จริงของคุณอีก2อันจำเป็นต้องฟังเหมือนกันเพราะคุณจะได้เติมเต็มทุกอย่างในชีวิตครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ